นาสมบัติเปียรัตเนเปียบุญดวงแก้วใบรัตนะในเปียเกนไซเปียโสรไน เปียเสรรัตนาสัมพีเปียสัมปรีเปียอุปไดเปียสูตรเปียวินัยเปียอภิเดิมจงโมเตียงปรำใบเมื่อมุนเปื้อนธรรมคันเงินเปียมหามณีไอไซ ไอไซเตียงห้าสิบตำปีองจงอปีจงปมกนงรุงกูกหากิรีบุมมตาเปียเตียสางเปียตันเปียอินเปียพรหมเปียยมการ เพียยันตโรกบาลเพียนางกองอิงเพียธรณัยโพเรพรัมปีกวาลามหาปัตตบีรัตนบัลลังก์ปิกสตักโมเยวสันทักโนทูลขยมห้อง ตืบอันเจนบารมี30ประการพองจึงให้แผ่รักษาโนกยมกรุณา เอหิเอหิเมียเมียสาธุสาธุอมกลึกกลึกสำเร็จบารมีเติมปือปอยไอไอจะออกคือ
ไสยังวินาศสันติสิทธิกาละ
โอมนะมะศิวายะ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 
พระคือ คน คนบวชพระยมราชสมเด็จพระกำลัง พญาไป ฟังหนึ่งเสวาสิให้เกิดขึ้นดีฟังหนึ่งเสวาสิให้เกิดขึ้นฟังหนึ่งจะดี ดอกไม้และเงินคำหอมพันทังสีลังสาวะหงใจยางใจยาสัมปติจามิสุมังคลัง ตาพุทธาวิสุ ผูกเสาหมติดเอมามะ สัพพะเคราะห์ทั้งหลายก็จงสูญหายเสียก็ขาดเทินก็ขาดเทินอมลาอมสิทธิอมสิทธิอุตกังสวาหะเอโกลุโขทิหิสยังโมโตติเอโกลุโขทิหิสยังโมโตติเอโกลุโขทิหิสยังโมโตติธรรมเทศนานี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงต่อไม่แห้งฟังแล้วสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้ฉันใดก็ดีขอโชคลาภวาสนาเสน่หาทั้งหลายของท่านที่ขาดหายไปจงเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยอำนาจแห่งพระเวทนี้เถิด อมดะมหาดะสระปืดะดะกึงดะกังดะปืนตะนังกะอะสวะหะอุเมเปออยเนียงขยาออยเนียงเสบซอยทาให้เมียดเมิดโมปวนทาเทพอัญเชิญปวดโจละโมกันเนียงยระกาบอละไมโมจุยมือสเทียเนียเรียโมเรียโมพาเวียนณอุปสเถียนเวียนมหากูนิสวาหะเตียงดอบหอยกิมณีมเนียยตาประยับเวยเวยอวิชามามาเกิดนมปะทะออารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทอมนะดอขออาอมนะดอขอล่อทีล่อตรงหีที่มีเย็บนะลึงลังนโยนีพีโมคลาคิชนาติดมังสังติอรหาติดหีมาหาดอดอมาหาหีหีอยากกดดอนะให้ล่อขันตุวันนะให้มันติดลึงลังหลังอย่างกระบวงเป็นห่วงเย็ดอย่างเดียวขังทะมังอูอวิชามามังเกิดออารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญา
ปัตังภะคิริหิเมอัพยาปัตังภะคิริหิเมหิลัมปตังภะหิเมอิตัมปตังภะคิริหิเมอิลัมปตังภะคิริหิเมอิติปัตังภะคิริหิเมเอหิภะวะติเกรุหิอิทัสสะมะนะโมพุทธายะติ
เอาไหม เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกไหม
เอาอีก